สวัสดีครับ เวลาเรานึกถึงจอคอมพิวเตอร์ เราก็คิดถึงภาพสวยๆ ที่เห็นกันทุกวันใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะ ก่อนจะมาเป็นจอแบนๆ แบบนี้ได้เนี่ย มันมีเรื่องราวเบื้องหลังยังไง
นั่นสิคะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับ อ้างอิงจากบทความ The Random Access Image ของ Jacob Gabori เราจะไปดูกันว่า เอ๊ะ จอคอมพิวเตอร์เนี่ย มันเกี่ยวพันกับหน่วยความจำอย่างแนบแน่นมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยยังไง
อือฮึ
ซึ่งเรื่องนี้แหละครับที่เป็นหัวใจสำคัญของกราฟิกที่เราแบบโต้ตอบได้ในปัจจุบันนี้เลย
ค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเอ่อหลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าคอมพิวเตอร์ยุคแรก ๆ เนี่ยไม่ได้มีจอภาพเป็นส่วนประกอบหลักเลยด้วยซ้ำ
เอ้าเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก่อนช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ คอมส่วนใหญ่แสดงผลผ่านเครื่องพิมพ์ หรือไม่ก็เครื่องโทรพิมพ์เสียงดัง ๆ อันนั้นเลย
โหแบบนั้นเลย
จอภาพแบบที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยถือว่าค่อนข้างใหม่นะคะ พอมีกันทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็เลยอาจจะลืมไปว่าเออมันมีประวัติความเป็นมาที่น่าทึ่งเหมือนกัน
ใช่เลยครับ เหมือนเป็นของที่อยู่ใกล้ตัวจนเรามองข้ามไป วันนี้เราจะลองย้อนไปดูกัน ตั้งแต่ตอนที่ภาพบนคอมพิวเตอร์ มันยังไม่ใช่ภาพแบบที่เราเห็นนะครับ แต่เป็นแค่ข้อมูลดิบๆเลย
ข้อมูลดิบ
ใช่ครับ แล้วต้องใช้จอแบบพิเศษที่ไม่เหมือนทีวีเลยนะ แล้วก็จะไปดูจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เกิดภาพแบบพิกเซลที่เราเข้าถึงข้อมูลตรงไหนก็ได้ หรือที่เรียกว่า random access นะครับ
ๆ อ๋อ ค่ะ
มันเป็นการเดินทางที่แบบน่าติดตามมาก ๆ ครับ
ถ้าจะเริ่มคุยเรื่องนี้กันนะคะ ต้องเข้าใจก่อนว่ากราฟิกคอมพิวเตอร์ยุคแรก ๆ ยุคบุกเบิกเลยเนี่ย มันไม่ใช่ภาพแบบเอ่อที่เราเห็นจากกล้องถ่ายรูปนะคะ
ครับ ไม่ใช่แบบนั้น
มันคือชุดของตัวเลขล้วนๆเลยค่ะ เป็นพิกัด x y บอกตำแหน่งจุดต่างๆ แล้วก็มีข้อมูลว่าจะลากเส้นเชื่อมจุดไหนกับจุดไหน เกิดเป็นภาพโครงลวดง่าย ๆ หรือที่เรียกว่า wireframe อะค่ะ
เป็นข้อมูลตัวเลขล้วนๆเลย แล้วแบบนี้เขาใช้จอแบบไหนล่ะครับ ในการแสดงผลข้อมูลแบบนี้
ก็แน่นอนว่าต้องไม่ใช่จอทีวีทั่วไปที่เราคุ้นเคยค่ะ เขาก็ดัดแปลงมาจากเทคโนโลยีอื่นที่มีอยู่แล้ว อย่างเช่น จอเรดาร์หรือที่สำคัญเลยคือออสซิลโลสโคปค่ะ
ออสซิลโลสโคป เครื่องมือวัดสัญญาณไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ จอพวกนี้มันทำงานแบบที่เรียกว่า Vector Scan หรือบางทีก็เรียกว่า Calligraphic Scan หรือ Random Scan นะคะ
หลายชื่อเลยนะครับ
ค่ะ คือหลักการมันลำแสงอิเล็กตรอนมันสามารถวาดเส้นตรงหรือเส้นโค้งระหว่างจุดพิกัดบนจอได้โดยตรงเลย เหมือนเราลากปากกาจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งบนกระดาษเลยค่ะ
อ๋อ คือว่าเฉพาะเส้นที่ต้องการไม่เหมือนทีวี ที่ต้องกวาดทั้งจอทีละบรรทัด
ถูกต้องค่ะ ทีวีใช้ระบบ raster scan คือกวาดลำแสงเป็นแนวนอนซ้ำๆจากบนลงล่าง เหมือนเราอ่านหนังสือเลย แต่ vector scan เนี่ยมันวาดเฉพาะส่วนที่เป็นเส้นทำให้มันแสดงพวกรูปทรงเรขาคณิตง่ายๆ ได้ดี
มีตัวอย่างที่น่าสนใจมากเลยครับจากยุคนั้น คือผลงานของเบน ลาพอสกี้ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
อ๋อค่ะ
เขาเป็นศิลปินที่ใช้ออสซิลโลสโคปนี่แหละครับ สร้างรูปทรงนามธรรมสวย ๆ เลยนะ จากคลื่นไฟฟ้า เขาเรียกว่า oscillons เหมือนกับเป็นการวาดภาพด้วยแสงเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ผลงานของลาพอสกี้สวยมาก แต่ต้องเข้าใจนิดนึงว่า oscillons ของเขาเนี่ยมันเป็นสัญญาณอนาล็อกนะคะ สร้างรูปทรงที่มันเคลื่อนไหวตลอดเวลา ไม่ใช่กราฟิกดิจิตอลที่คำนวณแม่นยำแบบยุคหลัง
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญคือมันแสดงให้เห็นการใช้จอ ซี อาร์ ที หรือหลอดรังสีแคโทดในแบบที่ต่างออกไปจากทีวีค่ะ จอ ซี อาร์ ที เนี่ยแหละค่ะ คือเทคโนโลยีหลักของจอภาพเกือบทั้งศตวรรษที่ ยี่สิบ เลย
ไอหลอดแก้วตรงกงหลังจอสมัยก่อนนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ หลักการง่ายๆก็คือมียิงลำอิเล็กตรอนไปกระทบสารเรืองแสงที่ฉาบไว้ในจอ เกิดเป็นจุดสว่างขึ้นมา
และไอการวาดแบบ Vector Scan ที่บอกว่าวาดตรงๆได้เลยเนี่ย มันมีข้อจำกัดไหมครับ ฟังดูเหมือนจะดีนะ
มีค่ะ มีข้อจำกัดใหญ่เลย คือปัญหาภาพกระพริบหรือ flicker นะคะ
ภาพกะพริบ
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าภาพมันซับซ้อนขึ้น มีเส้นต้องวาดเยอะแยะไปหมด ลำแสงอิเล็กตรอนก็ต้องวิ่งวุ่นไปทั่วจอเลย กว่าจะวาดครบทุกเส้น แล้วกลับมาวาดเส้นเดิมซ้ำเนี่ย แสงฟอสเฟอร์ที่จุดเดิมมันก็อาจจะจางหายไปแล้ว
อ๋อ แสงมันดับไปก่อน
ใช่ค่ะ ทำให้ภาพมันดูวูบวาบไม่นิ่ง ยิ่งภาพซับซ้อนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งกระพริบหนักเลย แล้วมันก็ยังแสดงภาพที่มีพื้นผิวทึบๆ หรือมีแสงเงาซับซ้อนไม่ได้ด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนมันวาดไม่ทันนี่เอง แล้วพอคนเริ่มอยากได้ภาพที่มันดูสมจริงขึ้น มีมิติ มีแสงเงา โต้ตอบได้เร็วๆล่ะครับ ทำยังไงกันต่อ
นั่นแหละค่ะ คือจุดที่ต้องหันกลับไปมองเทคโนโลยี raster scan แบบที่ใช้ในทีวี ที่มันสแกนทั้งจอเป็นตารางพิกเซลเล็ก
อ่า กลับไปหาแบบทีวี
ๆ แต่ปัญหาคือจะเอา raster scan ที่มันเหมือนการถ่ายทอดสดทางเดียวไหลไปเรื่อยๆ เนี่ย มาใช้กับคอมพิวเตอร์ที่ต้องการเก็บภาพเอาไว้ในหน่วยความจำแล้วก็เข้าถึงหรือแก้ไขข้อมูลตรงไหนก็ได้แบบสุ่มหรือ random access เนี่ย ได้ยังไง
โอ้ อันนี้โจทย์ใหญ่เลยนะครับ
ใหญ่เลยค่ะ เพราะมันต่างกันโดยพื้นฐานเลย
ใช่ครับ ทีวีเหมือนน้ำไหลไปเรื่อยๆ คอมพิวเตอร์นี่เหมือนเราต้องมีกระดาษทดที่แบบอยากจะเขียนหรือลบตรงไหนก็ได้
ใช่ค่ะ ความท้าทายคือ จะแปลงภาพให้เป็นข้อมูลดิจิทัลที่อยู่ในตารางหรือ grid ได้ยังไง แนวคิดเรื่อง grid หรือตารางนี่สำคัญมากเลยนะคะ มันคือการแบ่งพื้นที่จอออกเป็นช่องเล็กๆ ที่ระบุตำแหน่งได้ ซึ่งก็คือพิกเซลที่เรารู้จักกันดีนั่นเองค่ะ
ครับ พิกเซล
การมี grid เนี่ยทำให้เราสามารถชี้ไปที่ช่องไหนก็ได้ หรือพิกเซลไหนก็ได้บนจอ
แล้วอะไรคือคำตอบล่ะครับ ที่ทำให้ Raster Scan มันใช้กับคอมพิวเตอร์ได้ในที่สุด
สิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่า frame buffer ค่ะ
Frame Buffer
ใช่ค่ะ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะคะ มันคือหน่วยความจำพิเศษสำหรับเก็บภาพหนึ่งหน้าจอโดยเฉพาะเลยทำหน้าที่เหมือนกระดาษทดดิจิตอลที่คุณว่าเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ
กระดาษทดดิจิตอล มันทำงานยังไงครับ ช่วยอธิบายหน่อย
ก็คือคอมพิวเตอร์จะคำนวณภาพทั้งหน้าจอเลยใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนข้อมูลสีของแต่ละพิกเซลลงไปใน frame buffer ตัวนี้ ซึ่งโครงสร้างข้างในมันก็เป็นตาราง สอง มิติ แถว x คอลัมน์ที่ตรงกับพิกเซลบนจอเป๊ะๆเลย
อ๋อ เก็บเป็นตารางเหมือนกัน
พอเขียนเสร็จปุ๊บ คอมพิวเตอร์ก็เป็นอิสระไปทำงานอย่างอื่นต่อได้เลย ส่วนหน้าจอก็จะอ่านข้อมูลภาพล่าสุดจาก frame buffer เนี่ย ไปแสดงผลซ้ำๆวนไปเรื่อยๆ จนกว่าคอมพิวเตอร์จะคำนวณภาพใหม่เสร็จแล้วเขียนทับลงไปค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ มันเหมือนมีตัวกลางคอยเก็บภาพนิ่งไว้ให้จอดึงไปแสดงผลก็คือคอมต้องมาวาดใหม่ตลอดเวลา แล้วก็ถ้าอยากแก้ภาพตรงไหนก็แค่ไปแก้ข้อมูลใน frame buffer ตรงพิกเซลนั้นๆ ได้เลยเหรอครับ
ถูกเพ่งเลยค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญเลย มันแยกการคำนวณออกจากการแสดงผล และทำให้เกิดการเข้าถึงข้อมูลภาพแบบสุ่ม random access ได้จริงๆ
Random Access
ใช่ค่ะ อยากเปลี่ยนสีพิกเซลตรงมุมขวาล่าง ก็สั่งแก้ข้อมูลในตำแหน่งนั้นของ frame buffer ได้เลย โดยไม่ต้องไปยุ่งกับพิกเซลอื่น หรือคำนวณใหม่ทั้งหน้าจอ นี่แหละค่ะที่ทำให้เกิดการโต้ตอบแบบเรียลไทม์ได้ แล้วก็เป็นที่มาของคำว่า random access image หรือภาพที่เข้าถึงข้อมูลได้แบบสุ่มนั่นเองค่ะ
สุดยอดเลย เหมือนเปิดประตูสู่โลกใหม่ของกราฟิกเลยนะครับเนี่ย แล้วใครเป็นคนคิดค้น frame buffer นี้ขึ้นมาครับ หรือว่ามีหลายคน
มันไม่ได้มีใครคนเดียวคิดสำเร็จรูปเป๊ะๆหรอกค่ะ ค่อยๆ พัฒนากันมาในหลายที่ ช่วงปลายปลายยุค หกสิบ ต้น เจ็ดสิบ นะคะ ก็มีความพยายามแรก ๆ ที่ Bell Labs เหมือนกัน
ครับ
แต่ที่ถือว่าจุดประกายจริง ๆ เลยเนี่ย น่าจะเป็นที่ Xerox PARC ค่ะ ศูนย์วิจัยระดับตำนานเลยนะคะ ที่นั่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง มีนักวิจัยชื่อ Richard Shoup เขาพัฒนาระบบชื่อ Super Paint
Super Paint
ค่ะ เป็นโปรแกรมระบายสี แปด บิต หรือ สองร้อยห้าสิบหก สีนะคะ ที่มาพร้อม frame buffer โดยเฉพาะเลย เขาเรียกมันว่า Picture Memory หรือหน่วยความจำภาพ
ฟังดูคุ้นๆ เหมือนโปรแกรม Paint ยุคแรก ๆ เลยนะครับเนี่ย
อารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะ ระบบนี้ทำให้ศิลปินใช้พู่กันจำลองบนหน้าจอ เปลี่ยนสีแต่ละพิกเซลได้โดยตรงเลยนะคะ มีภาพถ่ายขาวดำดัง ๆ ของชูปถือป้ายเขียนว่า it works sort of หรือมันใช้ได้เกือบๆนะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นหลักฐานเลย
<laughs> Sort of ด้วย
ค่ะ ช่วงนั้นที่ PARC มีศิลปินเก่งๆ อย่าง Alvy Ray Smith ซึ่งต่อมาเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Pixar นะคะ เขาไปทดลองใช้งานด้วย แต่
แต่มีแต่เกิดอะไรขึ้นครับ
แต่ทาง Xerox กลับตัดสินใจไม่ไปต่อกับเรื่องกราฟิกสีซะงั้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เขาไปเน้นตลาดสำนักงานที่คิดว่าน่าจะใช้ขาวดำมากกว่า
โอ้โห พลาดโอกาสทองมาเลยเลยครับเนี่ย น่าเสียดายจริงๆ
น่าเสียดายมากค่ะ
แล้วเทคโนโลยี frame buffer นี่มันแพร่หลายออกมาสู่โลกภายนอกได้ยังไงครับ ถ้า Xerox ไม่ทำต่อ
จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือบริษัทชื่อ Evans and Sutherland หรือ E N S ค่ะ ก่อตั้งโดยนักวิจัยจาก University of Utah
อ๋อ จากมหาวิทยาลัย
คนข้างนอกก็เริ่มเข้าถึงได้
ครับครับ
จริง ๆ ที่ยูทาห์เองเขาก็วิจัยเรื่อง raster graphics มาก่อนนะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ระบบของเขาสมัยนั้นมันยังไม่เรียลไทม์ต้องใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายหน้าจอค้างไว้นาน ๆ เพื่อบันทึกภาพออกมานะคะ
อ๋อ เหมือนต้องใช้กล้องเป็นตัวช่วยเก็บภาพไว้ก่อน
คล้าย ๆ อย่างนั้นเลยค่ะ
แล้ว Alvy Ray Smith ที่ออกมาจาก PAC ล่ะครับ เขาไปทำอะไรต่อ
เรื่องมันโยงกันน่าสนใจมากค่ะ พอสมิธกับเพื่อนอีกคนคือเดวิดดีฟรังเชสโกออกจาก PAC ใช่ไหมคะ เขาก็ได้ยินเรื่อง frame buffer ของ E N S จากทางยูทาห์นี่แหละ
ครับ
เขาก็เลยไปดู แต่พบว่าที่ยูทาห์ตอนนั้นเน้นงานวิจัยด้านการทหารซะเยอะ เลยมีคนแนะนำให้ลองไปหา Alexander Schure ที่ New York Institute of Technology หรือ N Y I T ดู
N Y I T
ใช่ค่ะ ชัวร์นี่เป็นเศรษฐีที่ชอบทุ่มเงินซื้อเทคโนโลยีใหม่ ๆ ค่ะ แล้วเขาก็ซื้อ frame buffer ของ E N S ไปแล้วด้วย พอเจอสมิธเขาก็จ้างทันทีเลย แล้วยังไปดึงตัวเอ็ดแคทโมซึ่งต่อมาก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งพิกซ่าอีกคนนะคะ มาจากยูทาห์ด้วย
โห ดึงตัวกันน่าดูเลยนะครับ เป้าหมายคืออะไรครับ
เป้าหมายใหญ่มากค่ะ คือสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันคอมพิวเตอร์เรื่องแรกของโลก โดยใช้ซอฟต์แวร์ชื่อ Tween
โห จาก Xerox สู่ Utah สู่ N Y I T เหมือนการเดินทางตามหาเทคโนโลยีเพื่อสร้างฝันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าโปรเจกต์หนังที่ N Y I T ตอนนั้นมันจะไม่สำเร็จนะคะ แต่มันก็กลายเป็นแหล่งรวมหัวกะทิ แล้วก็เป็นบันไดขั้นสำคัญมาก ๆ ให้แคทโมกับสมิธก่อนที่เขาจะไปตั้ง Lucasfilm Graphics Division แล้วก็พัฒนามาเป็น Pixar ในที่สุด
อย่างนี้นี่เอง
จะเห็นว่า frame buffer เนี่ยมันเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญจริง ๆ ที่ผลักดันวงการกราฟิกเข้าสู่ยุค raster อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เลยค่ะ
พอพูดถึง frame buffer ที่เก็บข้อมูลเป็นตารางพิกเซล ก็นำมาสู่หน่วยพื้นฐานที่สุดนั่นก็คือพิกเซลสินะครับ
ถูกต้องค่ะ พิกเซลก็คือจุดที่เล็กที่สุดบนจอภาพที่เราสามารถระบุตำแหน่งและควบคุมมันได้ มาจากคำว่า picture element อะค่ะ เริ่มใช้กันแพร่หลายช่วงปลายยุค เจ็ดสิบ มันก็เหมือนกับบิตที่เป็นหน่วยข้อมูลพื้นฐานที่สุดของคอมพิวเตอร์นั่นแหละค่ะ
ครับผม แต่เหมือนว่าเรื่องที่น่าทึ่งที่สุดอาจจะไม่ใช่ frame buffer ก็ได้ใช่ไหมครับ มันจะมีเรื่องความเชื่อมโยงระหว่างจอกับหน่วยความจำที่มันลึกซึ้งกว่านั้นอีก
ใช่ค่ะ และนี่คือส่วนที่อาจจะทำให้หลาย ๆ คนทึ่งเลยนะคะ เราต้องย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีกค่ะ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ที่มหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ กับอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Williams Kilburn Tube ค่ะ
หนึ่ง พันเก้าร้อยสี่สิบแปด โห นั่นมันยุคบุกเบิกคอมพิวเตอร์จริง ๆ เลยนะครับ มันคืออะไรล่ะครับไอ้หลอดที่ว่าเนี่ย
มันคือการใช้หลอด ซี อาร์ ที แบบเดียวกับในทีวีหรือออสซิโลสโคปที่เราคุยกันไปนั่นแหละค่ะ แต่แต่ว่านะคะ เขาไม่ได้ใช้มันเพื่อแสดงภาพให้คนดูค่ะ
อ้าว แล้วใช้ทำอะไรครับ
เขาใช้ ซี อาร์ ที เป็นหน่วยความจำแบบเข้าถึงโดยสุ่มหรือแรมตัวแรก ๆ ของโลกเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ อะไรนะครับ ใช้จอภาพเนี่ยนะ เป็นแรม เป็นหน่วยความจำทำได้ยังไงครับเนี่ย
คือมีวิศวกรชาวอังกฤษชื่อเฟรดดี้วิลเลียมส์นะคะเขาไปเห็นงานวิจัยเกี่ยวกับเรดาร์ที่ Bell Labs ในอเมริกา แล้วเกิดไอเดียขึ้นมาว่า เอ๊ะ ไอสารฟอสเฟอร์บนจอ ซี อาร์ ที เนี่ย คุณสมบัติทางไฟฟ้าของมันน่าจะใช้เก็บข้อมูลดิจิตอลศูนย์กับ หนึ่ง ได้นะ
โห คิดได้ไงเนี่ย
ค่ะ เขาก็เลยหาวิธีสร้างและตรวจจับประจุไฟฟ้าเล็กๆ บนจุดต่างๆ ของสารฟอสเฟอร์ ซึ่งพอมันทำงานเนี่ย มันจะมองเห็นเป็นจุดและขีด dots and dashes กระพริบกระพริบอยู่บนหน้าจอ ซี อาร์ ที นะคะ
เหลือเชื่อ ไอ้จุดกับขีดที่กระพริบบนจอนั่น มันคือข้อมูลศูนย์กับหนึ่งจริงๆเหรอครับ ไม่ใช่แค่ภาพที่ใช้แทนข้อมูล
ใช่ค่ะ มันคือสถานะของข้อมูลจริง ๆ เลย เป็นสถานะทางไฟฟ้าณจุดนั้นเลยค่ะ
โอ้โห
และหลอด Williams Kilburn นี่แหละค่ะ ที่กลายเป็นหัวใจสำคัญของคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกที่เก็บโปรแกรมไว้ในหน่วยความจำแล้วทำงานได้สำเร็จ คือเครื่อง Manchester Baby ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นั่นเองค่ะ
สุดยอดเลย
แต่ที่น่าสนใจคือจอ ซี อาร์ ที พวกนี้ส่วนใหญ่มักจะถูกปิดไว้ หรือไม่ได้มีไว้ให้คนมองนะคะ เพราะหน้าที่หลักของมันคือเป็นหน่วยความจำไม่ใช่จอแสดงผลค่ะ
ว้าว นี่คือจุดที่จอภาพกับหน่วยความจำมันแทบจะเป็นสิ่งเดียวกันเลยจริง ๆ นะครับเนี่ย มีเรื่องทำนองนี้อีกไหมครับ ที่แบบจอเข้ามาเกี่ยวกับหน่วยความจำแบบเนี้ย
มีค่ะมีอีกอย่างที่ เอ็ม ไอ ที สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์นะคะ ตอนที่เขาทดสอบหน่วยความจำแบบ ซี อาร์ ที ซึ่งมันก็จะแสดงข้อมูลเป็นตารางจุดสว่างๆเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้พอโปรแกรมมันเจอจุดที่ข้อมูลผิดพลาด มันก็จะหยุดทำงาน นักวิจัยชื่อบ๊อบเอเวอเรตเลยคิดค้น Light Gun หรือปืนแสงขึ้นมาค่ะ
ปืนแสง เหมือนที่ใช้เล่นเกมสมัยก่อนเลยครับ
ใช่เลยค่ะ ต้นกำเนิดมันมาจากนี่แหละ เขาใช้ปืนแสงเนี่ยชี้ไปที่จุดที่ผิดพลาดบนหน้าจอ ซี อาร์ ที เพื่ออ่านค่าตำแหน่งของจุดนั้นออกมา
โอ้ นี่คือการโต้ตอบกับข้อมูลบนจอผ่านแสงครั้งแรก ๆ เลยสินะครับ
ใช่ค่ะ แสดงให้เห็นเลยว่า RAM Grid หรือตาราง แล้วก็ Interaction เนี่ย มันเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลย
อืมแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่เทคโนโลยีเก็บข้อมูลบนจอแบบนี้มันมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นง่าย ไม่นานก็เลยถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีหน่วยความจำแบบ magnetic core memory ที่ใช้แกนแม่เหล็กเล็ก ๆ ซึ่งอันนั้นเสถียรกว่ามากค่ะ
ครับครับ
แต่สิ่งที่น่าสังเกตคือ แม้แต่ magnetic core memory หรือแม้กระทั่งชิป RAM ในปัจจุบันเนี่ย โครงสร้างพื้นฐานของมันก็ยังคงเป็นแบบ grid หรือตาราง ซึ่งมันสะท้อนตรรกะของ random access ที่จำเป็นมาก ๆ ทั้งต่อการทำงานของคอมพิวเตอร์ แล้วก็ต่อกราฟิกเชิงโต้ตอบที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
ฟังมาทั้งหมดนี้ทำให้เข้าใจกระจ่างเลยครับว่า จอคอมพิวเตอร์ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย มันไม่ใช่แค่แผ่นกระจกสำหรับแสดงภาพจริง ๆ แต่มันมีประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนผูกพันกับแนวคิดเรื่องหน่วยความจำอย่างแยกไม่ออกเลยจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ยุคแรกสุดที่จอเคยทำหน้าที่เป็นแรมมาก่อนด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยค่ะ การเดินทางจากยุค Vector Scan มาสู่ Raster Scan และการเกิดขึ้นของ Frame Buffer เนี่ย คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ มันเปลี่ยนภาพบนจอให้กลายเป็นข้อมูลที่จับต้องได้ในหน่วยความจำที่เราสามารถเข้าถึงและแก้ไขมันได้แบบสุ่ม หรือ Random Access
ครับ
โครงสร้างแบบ grid ของหน่วยความจำเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ภาพจำลองหรือ Simulation ที่โต้ตอบกับเราได้ ซึ่งเป็นรากฐานของทุกสิ่งที่เราเห็นบนจอคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่มือถือแท็บเล็ตทุกวันนี้เลยค่ะ
ก่อนจะจบการคุยกันวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดต่อกันดูเล่น ๆ นะครับ การที่จุดเริ่มต้นของจอคอมพิวเตอร์เนี่ย มันเคยมีบทบาทเป็นหน่วยความจำที่ซ่อนอยู่เป็นหลัก มากกว่าจะเป็นหน้าต่างแสดงผลให้เราเห็นแบบในปัจจุบัน
ค่ะ
เรื่องนี้มันมีผลต่อวิธีที่เรามองและใช้งานหน้าจอในทุกวันนี้ไหมครับ การที่เราอาจจะชินกับการมองจอเป็นแค่พื้นผิวเรียบๆสำหรับแสดงผล มันอาจจะทำให้เราลืมไปหรือเปล่าครับว่า ลึกลงไปข้างใต้กลไกของมันเนี่ย มันคือส่วนต่อประสานโดยตรงกับข้อมูลและหน่วยความจำของเครื่อง
อืม น่าคิดนะคะ
แล้วการที่เราอาจจะหลงลืมประวัติศาสตร์ตรงนี้ไปเนี่ย มันอาจจะเอ่อจำกัดจินตนาการของเราเกี่ยวกับ interface หรือรูปแบบการโต้ตอบกับคอมพิวเตอร์ในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับ ลองเก็บไปคิดกันดูครับ